ครับสวัสดีครับผมอาจารย์โยคนไทบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมาพาเบิ่ง อ่าหวายหนองหวายนะครับอยู่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ น้ำ ฝนลงมาจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับปล่อยน้ำลงมา อาจจะเสียงดังนะครับเพราะว่ามันมีเสียงน้ำตกตกลงมา อันนี้เพื่อนว่าหวายหนองหวายนะครับ นี่ชาวบ้าน อ่าว่านแหตึกแหแล้วครับใช้เบ็ดใจ มองไป แล้วมันนี่คนช่วงเงียบๆเนี่ย เขาจะตึกโยกกลางครับ ตึกที่ผมเบิ่งครับผม ปลากันนี่ปลากด ปลา ขาวปลาต่อยครับปลาต่อยขาวนะครับ ปลานิ่มนี่ทุกประเภทครับเพราะว่าปลามันไหลมาจาก เอ่อเขื่อนอุบลรัตน์นะครับปลามันลงน้ำมาก ผมก็ไม่เคยว่านี่เลยครับประจำเป็นประจำของหากินครับของชาวบ้านแถวน้ำพองนะครับ เดี๋ยวจะเบิ่งไง ชาวบ้านเป็นไง บ้านแหนะครับเดี๋ยวพายเบิ่งครับผม ตามผมมาเลยครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองครับเป็นคลิปที่ เพิ่งหัดเก็ตนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ผมด้วยครับการ โยกคนไทยบ้านนะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยน เปลี่ยนแบบนี้ครับเปลี่ยนเนี้ย เปลี่ยนเนี้ยบ้านยิงบวงครับ เดี๋ยววะ ปลาขาวมาถือบ่ เดี๋ยวคนงาน โอ้ยหอนเลือดปาน ปลาดุกปลาดัวเอาไปปล่อยบ่ ฮะดูปลาดัวด้วยนี่ ปลาดัว ครับบรรยากาศครับ น้ำลดลงไหลเลย ครับฝนกำลังจะมาครับฝนมาแล้วครับ ฝนตกดีครับช่วงนี้ครับ ช่วงหน้าฝนครับ ปกติเนี่ยคนบ้านนี่โอ้แต่ละเมื่อครับหลายแต่ว่าปลา ปีนี้รู้สึกว่าบ่บ่ค่อยหลายครับเพราะว่า ปลามันต้นขึ้นน้ำครับมันบ่ลงครับเป็นเพราะอีหยังก็บ่รู้ เจอปลาสอยปลาหยังปลาที่ตกกระโดดน้ำน้ำหมึงน้ำตกไหลลงมา บ้านเขาก็พ่อได้มาบ้านกินเรื่องกิน ง่ายนะครับผมที่นี้ใช่บ้านครับใช่บ้านแบบนี้ ก็ได้กินได้ด้วยครับก็เลยไปหาขายเลยครับ บรรยากาศจะเนี่ยมันแรงกันช่วงนี้ก็ประมาณหาหกโมงแรงครับ มันจะไหลลงไปหอดคุณนะครับแม่น้ำ สายนี้จะไหลหอด ลงแม่น้ำซี่แม่น้ำมุ่นเลยครับ ผ่าน สารคามไปครับสารคามลงไปหมดครับ เรื่องสารคามกาฬสินธุ์ลงไปหมดครับ ลงไปทางสุดท้ายคือโขงเจียมหมดครับลงไปทางแม่น้ำโขงครับเส้นน้ำน้ำยาวเลยครับแม่น้ำ โอ้ฝากก็ห้อง ต้นน้ำแท้ๆของลำน้ำพองก็มาจากคนนะครับ เป็น เพชรบูรณ์ลงมาฮอดชัยภูมิมาหนองบัวเมืองเลยลงมาเลยครับ ว่าประจดแล้วก็มันเป็นลงมาเกินครับ น้ำสายครับน้ำสายนี่ยาวเลย เขาก็ว่าได้ไปศพใหญ่ขึ้นวัน เขาก็ว่าได้ไปศพใหญ่
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวลงหนังจะเดือดฟ้าปีตัวนี้
ว่า
มาละ พอได้
เตี้ย
ทำยาก
ว่าหาหกโลแล้วเขาอุ้มมาว่านนี่คนมาเบิ่ง เอาละครับคลิปนี้ ขอจบแค่นี้แล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมขอโชคคนไทบ้านนะครับผมสวัสดีครับ